จงดูตัวอย่างพระเจ้าตากสินลูกด้านนรินทราดับชีวาตไปแต่กัน ไม่ใช่หรือ อันความดีเนี่ยยังมีแต่ให้โลกลือเราออกชื่ออยู่ทุกวัน บรรพชน เมื่อพม่านอกามาตีธานีแตกไทยใหญ่แยกสุมแขวง ตัวตัวแอโอ พระเจ้าตากตั้งกอกหน่วยหน้าแล้วยกพล ข้าพระจนกับพม่า จนมาลาต้อยปัน โอ้กรุงศรีอยุธยาพม่าครองสับสิ่งกองตั้งล้าน ไม่เหลือรัน เพราะวัดวาอารามแม่เจ็บน้ำใจเลือดคนไทยแดงชาติ สมัยนั้นตัวบ้านเมือง พระเจ้าสู้กูไหวไม่เป็นศาสตร์ ทุกอาวาสพระสงฆ์ กลับมาทรงผ้าเหลือง ได้เป็นไทยอยู่ทุกวันนั้นรุ่งเรืองจงดูเยืองพระเจ้าตากและหนุ่ย ควักชื่อดัง เดโลก ญาติขวากับญาติพ้น สวัสดีค่ะตา ตาเรียกหนูมาทำไมเหรอคะ สวัสดีนะคะตาวันนี้ตาเรียกหนูมาทำไมเหรอคะ เดโลกญาติขวากับญาติคน เจ้าก็รู้อยู่แล้วลูกว่าระยะเวลาสิบหกปีที่ผ่านมาเราชนชาติอารยันจะต้องสิ้นชาติไปอย่างน่าคิด เราเสียเอกราชให้กับชนชาติมิลค่าอินเดียผิวแดงอย่างน่าสงสาร ไม่มีประตูที่เราจะต้องสู้หรอก แต่คนเรานั้นลูกก็จะรึกไว้เลยว่าเจ็บแล้วจะต้องจำลูกนะ ในเมื่อสัจการกุดเพลงดาบเป็นทีเรียบร้อยตุกตุกจิ้งตุกตุกประการลูก วันนี้ตาเรียกเจ้ามาเพื่อต้องการที่จะให้เจ้าสั่งช่องเดินทางไปสู่ประเทศชาติเนรัญชราลูก โอ้วันนี้เหรอคะ ตาเรียกหนูมาต้องการให้หนูเดินทางไปสู่พระนครเนรัญชราเหรอคะ ใช่เลยลูก ไปทำไมไม่รู้ค่ะ คือก่อนที่เจ้าจะไปนี่ลูก พอต้องการให้เจ้าทำงานเพื่อชาติ สักชิ้นหนึ่ง แต่ก่อนที่เจ้าจะเดินทางออกจากตำบลนาสายทองนี้ตาจะถามเจ้าเรียกก่อนลูกญาติขวากับญาติพ้น ว่าชาตินี้เจ้ารักไหมลูก ชาติเหรอคะ หนูรักยิ่งกว่าชีวิต ญาติพ้นล่ะลูก ชาติหนูรักยิ่งกว่าชีวิต ตารู้สึกดีใจจนเหนือแต่ลูก ที่จะบอกว่าชาติเจ้ารักยิ่งกว่าชีวิต ใช่แล้วลูก ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์สิ่งนี้ที่เราจะลืมเสียไม่ได้ลูก การตีตาเรียกจะมาในครั้งนี้ลูก คือตาต้องการจะให้เจ้านำจดหมายของตาฉบับนี้ ไปให้กับไอ้ควัน ลูกชายของตา ซึ่งระยะนี้ไอ้ควันได้รับภาระหน้าที่และตำแหน่งเป็นพันตรีเลยลูกเขาเรียกกันว่าผู้พันนุ่ม หรือเขาเรียกกันว่าผู้พันควัน เจ้าอย่าลืมว่าจดหมายฉบับนี้มันราชการลับ แล้วลับอันสุดยอด นอกจากไอ้ควันคนเดียวคนอื่นจะรวงลวงรู้ไม่ได้หรอก จดหมายฉบับนี้เกิดรู้ไปถึงหูคนอื่น พวกเราอารยันทุกคนจะต้องตายกันไม่ลงเรือ เจ้าพอจะเก็บความลับของตาได้ไหมลูก ความลับดีเหรอคะ หนูเก็บได้ค่ะ ก็หนูเก็บได้ค่ะ ดีมากลูก อยากจะเก็บจดหมายฉบับนี้ไว้ที่ไหนลูกให้มันลับอันสุดยอด คือหนูจะเก็บไว้ในส่งเสื้อค่ะ เก็บไว้ในส่งเสื้อค่ะ บังเกิดเจ้าเดินทางไปรูปพระนครเดรัญชรา เกิดพบก็จะนุ่มมีราคาเกิดบาครั้งในกามารมณ์ เห็นเจ้าเจ้าของอารยันไปตรงคนช่วยช่วยและก็มีเสน่ห์ มันจับเจ้าขึ้นใจจีกปาจีกเทือเลยจะไม่เห็นจดหมายฉบับนี้หรอก ถ้าเขาทำกับหนูเช่นนั้นเหรอคะ หนูจะกินจดหมายนี้แล้วกลืนยาพิษตามหลังทันที ตัวตายดีกว่าชาติตายค่ะ ใช่แล้วค่ะตัวตายดีกว่าชาติตาย ดีมากลูกตาเช่นนั้น ตัวตายดีกว่าชาติตาย แต่ยังเป็นห่วงอยู่อย่างเดียวนะคะ การที่เดินทางไปสู่พระนครเนรัญชรากว่าจะพบกับผู้พันขวัญเนี่ย เราจะเอาอะไรมากินเหรอคะเงินทองก็ไม่มีบัดนี้ข้าวของขึ้นราคาอย่างหูดับตับไหม้เลยค่ะ จะเอาอะไรมาจ่ายใช้จ่ายเหรอคะ ไม่ต้องวิตก รูปร่างช่วยๆอย่างเจ้าไม่ต้องวิตก นั่งคารถจะไม่ต้องเตี้ยจะไม่นี้ยิ้มกับพวกรถตุกๆได้แค่ลูก ไม่ต้องห่วง รูปร่างด้วยๆอย่างเจ้าลูกทำตาจะม้อยทำตาจำเรื่องกับผู้ชายไม่นานได้กินก๋วยเตี๋ยวลูก ยังงูยังต้องงูใกล้ต้องงูยังไส้คอใกล้ไส้คอยังเสื้อใกล้เสื้อยังนาฬิกาใกล้นาฬิกา ยังแว่นใกล้แว่นลูก ถ้าหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเหรอคะถ้าหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วต่อไปใครลูก ไม่เลวเหรอคะลุง ไม่เลวลูกแต่ถ้าคนค่ายชาติเลว เพราะชาติมันแผ่นใหญ่ไอ้นั้นแผ่นเล็ก เขาจะไม่วิจารณ์ว่าหนูเป็นกะรีเหรอคะเด้โลกการเป็นกะรีมีไล่ประเภทเอาละตาจะจำแนกให้ฟัง บางคนเป็นกะรีเพราะรู้เท้าไม่ถึงกัน บางคนเป็นเพราะเป็นทาสของการพนัน บางคนเป็นเพราะเป็นทาสของยาเสพติด บางคนเป็นเพื่อเงินแต่จะเป็นกะรีเพื่อชาติไม่เลวหรอก ค่ะ เก็บจดหมายใส่ถุงเรือเดินทางหรอก ค่ะ ออกเก็บจดหมายไว้ในเสื้อที่เหลือจะคิด ตา เก็บจดหมายไว้ในเสื้อแล้วเลือจะคิด ว่าชีวิตของหนู ที่เธอสู้ซ่า ไม่ปบปีควันเหล่าเจ้าไม่มา นังกลายไหว้ตานูลาปัน ไปถ้าลูกไปสู้ในรัญจราประเทศชาติ สร้างความสามารถจริงๆลูกน่าได้ความยิ่งใหญ่ ลาตาตั้งหน้าครีกากัน ข้าสู้ข้าไม่แล้วหนังผัก นักในสวง ที่บอกเปียงความลัง แต่หนังร้อง ที่บอกเปียความลังที่ตาหนังรองเพื่อพี่น้องยิ่งชาย ไม่อายุ วัง เพื่อพี่น้องชาวประชาแล้วตาเป็นบ่วง นึกเป็นห่วงชาวประชาทุกนาที ชัดแล้วตากราข้ามาพัก ซ่องน้องและกาสู้นั้น แถวปราดีซี นำญาติควัลเสือตั้งหน้าผากายี ข้านาตีซ่องนู ข้าวสู้ดง ไม่พบปีควันละเจ้านี่กลับ นารามซับข้าวสู้นั้น อย่ารอที่พระโย นำญาติควันบากหน้าก็สู้ป่าดงและมุงเวียงวงในรัง ที่นั่งรูน้อยนังบัลยา อ๋อนี่มันจวดคำก็บอดีเราได้สีสาร มันจวดคำก็พอดีเราได้สีสาร เราต้องนอนปากกาอยู่ที่ไร่ไรละ ได้สามวันที่เราปรากนี้จากวัดมายังมีถึงปารานึกแล้วนะเจ้าจัน เราไว้องลงทางอยู่ที่กลางป่ามัน ยังบอกไม่ได้จะถึงแน่เรา ต่อวันได้ พอรุ่งแจ้งในแสงซ้อนโนตัน คอยตั้งใจซื้อบ้าบราบุรี สามวันแล้วเพื่อน ที่เราเดินทางไปยังวัดป่าแก้ว ยังไม่ถึงพระนครเดรัญชราเลย ก็เราบอกแล้วยังไงอะเพื่อน บอกว่ากว่าจะถึงนครเดรัญญราไม่อยู่กินเวลาถึงเจ็ดวันเต็มๆนี่มันสามวันแล้ว แล้วเราก็จะต้องปฏิบัติ กันเหมือนเคยปฏิบัติกันมาทุกๆคืน คือ การที่เรานอนหลับกันในป่าในดงเนี่ยเราจะต้องเปลี่ยนกันอยู่ยามอยู่เวร เพราะภัยอันตรายย่อมจะเกิดมีขึ้นได้ในป่าโดยเราไม่รู้ตัว คืนนี้เพื่อน เราขออยู่ยามหัวค่ำนะปะนะ ให้ในตองก็อยู่หัวรุ่ง ไอ้เรื่องไม่ควรก่อไฟเราจะรับภาระซะอย่างเรียบร้อย ดับเปรียบเปือนก็แล้ว เมื่ออาจารย์ว่าเชื่อไม่ได้จริงไอ้คนแกงนกออกมานามี แรงแต่คู่ ตบอู้ได้จือเนี่ยบาบา ที่จริงเว้นกูคือนี้มันกูว่ากำมันว่ารุง แล้วกูว่ารุงกูไม่เคยรู้อยู่ทางเย็นก็เย็นแล้วปี้ก็มา แล้วเปล่า กูมารู้อยู่ไม่ว่ารุงแต่ว่ากำกูแกนได้สักที เพราะบรรดาสิ่งจ้าดารัดก็ยังไม่รับได้ยินเสียงสัตว์มันร้องอยู่เป็นเปือน ก็นี้มันเอาเปรียบไปอยู่ว่ากำให้กูอยู่ว่ารุงกูมาโรอยู่ กูว่ามาโรอยู่แม้ว่ารุง เย็นข้าเย็นปี้ข้าวหมาก เดี๋ยว ไล่เรื่อง รุงเนี่ยก็ยังไม่ว่างไม่รวยเลยรุงเลยไม่ว่าง เอาสิ หงดำ คืนนี้เราจะให้เพื่อนนะอยู่ยามในตอนหัวค่ำ หัวรุ่งเป็นภาระหน้าที่ของทองครับ ไปหาไม้ฟืนมาก่อไฟก็แล้วกัน ได้เรื่องนี้เราจะรับภาระซะอย่างเรียบร้อยเลยเพื่อน ทองครับคืนนี้ผมง่วงนอนเหลือเกินผมนอนก่อนแล้ว ก็นี่น้องยันก็นอนแล้ววะ ก็นี่ไอ้องค์ดำก็ไปหาไม้คูนนะยังไม่กลับนะ ก็นี่เรานั่งใจแบบเราอ่ะ ตอนนี้ก็เล่นเตะกันดีวะ ว่าเล่นเตะกันมั้งเล่นตายกันมั้งเล่นตายกูไม่เล่นเพราะกูเป็นกี้เดียวว่าพวก เออ แต่ว่าถ้าเล่นแต่งตีกูงงเออ ตายปัญหากันกาย กูมาขัวมะ มึงมึงอยากให้ตายไหมตรงกูถ้ามึงดีว่าจางกลัวเลย จางเออกลัวก็ไม่โต กลัวควานไม่โตกลัวควายไม่โตกลัวปืนไม่โต แล้วจ้างไม่กลัวปืนกลัวควายกลัวก้อกลัวควานหรือกลัวอะไรกลัวจริงไอ้จาง จอจริงดีดังจอจางวิ่งหนี นั่นเออ ปันนี้ว่ากันนั่นเล่นเต็มที่กันนี้วะ กูเป็นไหนมือให้มึงลูกแตงเออ มึงแหล่เบียร์ไปนะ ปลาที่เจ้าเป็นดินยวน มือ ถึงปลาที่ปิดักท่านที่ยายวนคอย เออ พอเบียร์ช่วยรังกิดควายแล้วแรงแก๊ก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 ความครึบ แต่ว่าต้นคนตากันนั่นเออ กูแต่งมือสักห้าเส้นคนตา แช่งรังกิดควายแร่ปั๊บ ออกคอย ต้นมา หยัดแม่มเขาตึงเปเลวกูว่าเหลือ เออเอาไปเลยห้าเส้น ก็นี่เอาตังเธอรังกิดควายแรงแล้วกูแก๊ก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 ความครึบ แทงกอยห้าเส้นคนตา เปิดควับ ออกมือ ผมเปลาว เปทุกรายการกูบ่ เออเอาไปห้าเส้น ไปแล้วก็เอาเบียร์จะรังคิดควายแรงแก๊ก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 ความครึบ ทีนี้ต้องลัก ทำไมลักไปไม่รอด กูแต่งกอยห้าเส้นมือห้าเส้น โอ้ พวกปลาไม่ดีอ่ะ เปิดควับ ตีขึ้นหน้าหนุ่ย หน้าตรง เตะหยัดแมมเลยขึ้นหน้าตรงจับเฉยกูได้กูไหนมือเตี้ยงเลย โอ้หยัดแมมยกไปกูก็ต้องกันเม็ดตาหนึ่งแล้ว เออเออ เอาไป เอาเบียร์จะร่างกีดควายแล้ว เร่งแก๊ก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 ความครึบ ลักไอ้เม็ดทีนี้ แทงกอยอาเซน มืออาเซนหน้าแขงอาเซนหน้าตรงอาเซนอีกุงอาเซนน้ำเต้าไอ้ไร โอ้กูว่าดูซี่แมงดาน้ำเต้าวะ แทงเม็ดลักตุกตู เชียงร่างกีดควายก็แล้วริว ต้นมา ขึ้นหน้าน้อยหน้าแจ้งริวเลยหน้าน้อย มาบ้าปีน เม็ดไปละเดือนเลยกู นอนตึ๊ก หยัดแม่มือที่ตายห้องกับตอดเห็น ไอ้ตอดนี่ปักตามเคียงก็ ไม่ใช่พวกเจ็บพุงตอดแต่พวกเมียว่ามึงจุดเคียงเรือจะคุยตอดจากอีตอดเด่นปีนะ รีบวิ่งก็เมื่อนั้นมึงกินเลยจงกลางคืนกับไปเด่น ตัวเกาเลียกูหลักกินเกลือเดี๋ยวลัดจดแต่แม่มือที่ตายโอ่งก็ยังเกมเหม็น เดี๋ยวองดำผ่ากายามาจากป่ามัน ไอ้ยันเหลอ องดำผ่ากายามาจากป่ามัน นึกจะกายมันตายไว้บัลลัง แต่กิดกิดมันยิงแก่แม่สวงนั้น ซึ่งทำไป เอาก็ไม่พ้นอันตราย ไอ้ยัน ยัดแม่มึงนะต่อยหน้ากูที่หน้าวัดเมื่อวันก่อน กูจะฆ่ามึงวันนี้ไม่ได้หรอกไอ้ยันถ้ากูฆ่ามึงกูคงจะไม่พ้นอันตรายแน่ เอาล่ะ สักวันหนึ่งมึงจะต้องตาย คืนนี้กูจะก่อไฟซะอย่างเรียบร้อย แล้วกูจะเอายาสลบซึ่งเป็นยารมควันใส่ลงไปในกองไฟ เมื่อมึงได้รับกลิ่นไอของยานี้มึงจะต้องสลบอยู่กับที่ แล้วกูจะเอาดาบเพชรดาเล่มนี้ไปซ่อนไว้ในป่า แล้วกูมานอนอยู่ใกล้มึง มึงตื่นมามึงไม่สงสัยหรอกว่ากูเป็นคนขโมยดาบนี้ไปซ่อนไว้ <laughs> เรียบร้อย ว่าแล้วก็ก่อไฟอย่างเรียบร้อย คงมีสาวซอยแน่หนักเป็นนักนะ ออกมาก็นู่มาเปิดจมูกหรือตา ฉีกสกยาแล้วโรยลง ในกองควัน แล้วหลักดาบเพชรดามาซ้อนวัน มานอนใกล้จักรพง มาตื่นมามีสงสาร นอนแน่แบบเพื่อนใจที่ไส้มัน ไม่เข้าใจแก่กันว่าจะกระสรัน เดี๋ยวผู้พันพากายันได้มาพบ ไอ้ยันเหรอ เดี๋ยวผู้พันพากายันได้มาพบ เมื่อประสบของส้มตาม เมื่อความมา จะไปยันแบบสู้ราชวังราช แปะมาไม่เจ้าตานีกูดีจัง ไอ้ยันเอ้ย กูสะกดรอยมึงมาหลายวันแล้ว มึงคงจะเป็นลูกพระยามหากษัตริย์ มึงคงจะเป็นพระเจ้าคว้าชายสักองค์หนึ่งหรือจะเป็นเวชยันหรือทุศยันก็ยังบอกกันไม่ได้ มึงคือศัตรูหมายเลขหนึ่ง ของข้าเอาละไอ้ยัน วันนี้กูยีพาร่างมึงนั่นแหละ ไปมอบให้กับกษัตริย์เทพรามัน เขาประหารชีวิตมึง กูมีหวังได้รับยศพันเอก ไอ้หงดำปล่อยไว้อย่างเงี้ย ตื่นมานะมันคงจะไปถูกเพราะดินแดนนี้เป็นดินแดนของมัน มาสิไอ้ยันมา คราวนี้มึงต้องตายกูไม่หวังได้ยศเป็นใหญ่แน่
ตอนนี้ก็ไม่รู้ไอ้เวทจะต้องไอ้ตุดจะต้อง เหยียดแหม่มกลากเป็นเป็นนะเหลือ เลือกเกินว่าป้า เป็นเป็นดีประเทศจีนเร็วกลาก ไอ้ยาเหยียดแหม่มจ้องเหยียวเผื่อนนะ เลือกเกิน มือ เบียร์ตอนห้อง เฮ้ยแกมือออกเบียร์ตอน มา จ้องเหี่ยวกว่าป้าว่าถึงหน้าตายกู
ใจที่ชื่อยัน มุ่งไปสู้แค่กันยัน นำนายยันตั้งหน้ากรีกไกลมุ่งเวียงใจในรัญชรา ราชธานี โอ้ยราชธานีแล้วมุ่งเวียงใจในรัญชรา จาราราธานี